กามเทพที่ตรึง ปลายสอนมีน้ำพึ่งทำให้ซาบซึ้ง ตรึงใจ มีสามดอกบอกได้ ดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟ ช้าๆค่ะอย่าเร็ว นะคะ อืม มีสามดอกบอกได้ ดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟ ปักหรือไทยเป็นเป้า ตรงนี้เห็นไหมคะว่า เราจะต้องอย่าไปร้องอ่าอ่าอะไรนะคะอย่าไป ติดกันดอกหนึ่ง นั้นเป็นไฟอย่าดอกหนึ่งนั้นอย่าดอกหนึ่งนั้นนะคะดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟนะคะ อ่ะขึ้นต้นใหม่ สอนกามเทพที่ตรึง ปลายสอนมีน้ำพึ่งทำให้ซาบซึ้ง ตรึงใจ มีสามดอกบอกได้ ดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟ ปักหรือไทยเป็นเป้า เนี่ยนะคะตรงนี้ นะคะเอาท่อนที่สอง สอนกามเทพนี่นา อันสองมีนามว่าดวงจิตอิจฉาชัดเจน ความหึงเข้าแทรกแซง ครุ่นแต่คิดครางแคลง เฝ้าระแวงรำไป นะคะ เอาท่อนที่สาม สอนกามเทพสุดท้าย อันสามจำนางง่ายเป็นดอกที่ร้ายยิ่งกว่า สอนแพรงจิตติดตราผู้ตรงรักเรียกมา ด้วยน้ำตาพาเศร้า นะคะได้แล้วนะ เอาขึ้นเอาร้องปากเปล่านี่แหละเอาร้องตั้งแต่ต้นเลยจนจบเลยนะคะ สอนกามเทพที่ตรึง ปลายสอนมีน้ำพึ่งทำให้ซาบซึ้ง ตรึงใจ มีสามดอกบอกได้ ดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟ ปักหรือไทย เป็นเป้า เราเรียกว่าปรารถนา พิษมันแรงกล้าเสียวซ่าสวงเรา ตรึงหัวใจใครเข้า ต้องมึนเมา ร้อนเร่ารุนแรง ศรกามเทพนี่นา อันสองมีนามว่าดวงจิตอิจฉา ชัดเจน ความหึงเข้าแทรกแซง ครุ่นแต่คิดคลางแคลงเฝ้าระแวงรำไป ความหึงประหัตประหารโน้มนำให้พรานฟุ้งซ่านดวงใจ กลัวเขาชิงแย่งไป ปกป้องไว้ มิให้แรมรา ศรกามเทพสุดท้าย อันสามจำนางง่ายเป็นดอกที่ร้ายยิ่งกว่า สอนแพรงจิตติตราผู้ตรมรักเรียกมา ด้วยน้ำตาพาเศร้า ความพิศวาสขาดไป ทิ้งความมองไม่ไว้ให้ทนเอา ความรักพลันบรรเทา โศกสมเศร้า แสนเศร้า อาดูร